วันนี้ขอนำเสนอ ผัดหอยหลอด เอาหอยหลอดมาทำความสะอาดด้วยน้ำส้มสายชูเกลือน้ำเปล่า แช่ไว้ครึ่งชั่วโมง ครบเวลาไส้ของในตัวหอยจะออกมา เอาหอยหลอดมาลวกใส่ขิงต้นหอมและเหล้าจีนลวก2 นาที ครบเวลาตักพักสะเด็ดน้ำ น้ำมันร้อนใส่ต้นหอมกระเทียมพริกจินดาแดง ผัดให้หอม ปรุงรสด้วยเกลือรสดีซีอิ๊วขาวซอสน้ำมันหอยโรยต้นหอมได้เลยนะ ผัดอีก1 วินาทีตักเสิร์ฟได้แล้วจ้า ผัดหอยหลอดพร้อมเสิร์ฟแล้วนะ ติดตามโกเปาโล่ใครๆก็ชอบทาน ใช้เนื้อหมูสดเอามาหั่นจากนั้นเอามาทุบให้บางทำแบบนี้หมูจะมีความนุ่มหมักหมูด้วยรสดีเกลือพริกไทย ใส่เบียร์ลงไปเล็กน้อย นวดส่วนผสมให้เข้ากันจากนั้นใส่แป้งข้าวโพด นวดส่วนผสมให้เข้ากันอีกทีจากนั้นเอาไปทอดให้จนเหลืองสุก สุกได้ที่ตักพักสะเด็ดน้ำมัน น้ำตาลน้ำมัน คนส่วนผสมให้เข้ากันตามด้วยน้ำส้มสายชู เกลือเล็กน้อยซีอิ๊วขาว คนส่วนผสมให้เข้ากันอีกที ใส่หมูชุบแป้งทอดลงไปโรยผักจากนั้นราดน้ำซอส ผัด 3 วินาทีตักเสิร์ฟได้แล้วจ้า โกเปาโล่พร้อมเสิร์ฟแล้วนะ ติดตามฉันสอนสูตรอาหารพิเศษนะจ๊ะเหล่ากันมา เอามาม่ามาต้ม2 นาที จากนั้นเอาไปน็อกน้ำเย็น มาทำน้ำยำกันจ้า กระเทียมสับพริกจินดางาขาวพริกป่นและต้นหอม ตามด้วยน้ำมันร้อนจัด ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวซอสน้ำมันหอย เกลือรสดี เหล่ากันมาเลมอน และสไปซ์คนส่วนผสมให้เข้ากันจากนั้นเอามาราดตัวมาม่า ใส่ตัวท็อปปิ้งที่ชอบได้เลยจ้า ยำมาม่าเหล่ากันมาพร้อมเสิร์ฟแล้วนะ ติดตามฉันสอนสูตรอาหารพิเศษนะจ๊ะ